เทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนเร็วมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนแบบเมื่อวานเพิ่งเห็นของใหม่ออกมาแป๊บเดียวเอง วันนี้ตกรุ่นซะแล้ว แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรมันคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงแบบไม่หยุดหย่อนแบบนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เตาทำอาหารในครัว หรือแม้กระทั่งเครื่องมือการเกษตร ทุกอย่างเลยครับ ดูเหมือนจะมีอัปเดต มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาตลอดเวลาเลย คำถามก็คือ เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ อะไรกันแน่ที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ขึ้นมา คำตอบของคำถามนี้นะครับ มันซ่อนอยู่ในอดีตของเรานี่เองครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะ แต่เป็นเหมือนบทเรียนที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น คือแก่นของมันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เราเห็นกัน มันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้จุดด้อย หรือปัญหาของเทคโนโลยีก่อนหน้านั่นเอง มันเป็นเหมือนวงจรของการแก้ปัญหาที่ไม่มีวันสิ้นสุดเลยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการพื้นฐานของคนเรานี่แหละ ที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น สบายขึ้น เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ เรามาเริ่มกันที่ของใกล้ตัวในครัวอย่างเตากันดีกว่าครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในยุคแรกๆเลยนะครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่าเตาก้อนเส้า มันก็คือหินสามก้อนง่ายๆเนี่ยแหละครับ แต่เห็นจุดด้อยชัดเลยใช่ไหมล่ะ คือมันควบคุมความร้อนอะไรไม่ได้เลย นั่นแหละครับที่นำไปสู่การแก้ปัญหาด้วยเตาดินเหนียว ซึ่งมันกักความร้อนได้ดีขึ้นเยอะเลย แต่แล้วไงครับ ก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาแทน ก็คือมันยังใหญ่และหนักมาก เคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้อยู่ดี ทีนี้พอมาถึงยุคที่คนเราต้องการความสะดวกสบาย อยากจะเคลื่อนย้ายได้ เตาถ่านก็เลยกลายเป็นคำตอบเลยครับ แต่มันก็มาพร้อมกับปัญหาคลาสสิกที่เรารู้ๆกัน ทั้งควัน ทั้งเขม่า แถมยังจุดติดยากอีก วงจรการแก้ปัญหาก็เลยต้องหมุนต่อไปครับ คราวนี้เตาแก๊สก็เข้ามาแก้โจทย์นี้ได้แบบหมดจดเลย ให้ความร้อนทันใจสะอาดสะอ้าน แต่เห็นไหมครับว่ามันก็สร้างจุดด้อยใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน แถมยังอันตรายกว่าเดิมด้วย นั่นก็คือความเสี่ยงเรื่องแก๊สรั่วนั่นเอง และนี่แหละครับ คือจุดที่วิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ เตาไฟฟ้าเนี่ยปลอดภัยจากเรื่องแก๊สรั่วแน่นอน เหมาะกับชีวิตในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์มากๆ แต่มันก็สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกจนได้ ก็คือพื้นผิวเตาที่มันร้อนจัดจนเป็นอันตรายได้เลย และจุดอ่อนนี้เองครับ ที่ถูกแก้ไขได้อย่างน่าทึ่งมากๆ ด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้หลักการเหนี่ยวนำ คือมันทำให้ความร้อนเกิดที่ตัวกระทะหรือหม้อโดยตรงเลย ผลก็คือพื้นผิวเตายังเย็นอยู่ ปลอดภัยกว่ากันเยอะ แถมยังประหยัดไฟกว่าด้วย นี่แหละครับ ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการเลย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ เราจะเห็นลำดับการพัฒนาที่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ แต่ละก้าวแต่ละขั้นตอนเนี่ยคือการเข้ามาแก้ไขจุดอ่อนของรุ่นก่อนหน้าแบบตรงๆเลย จากแค่ก้อนหินธรรมดาธรรมดาไม่กี่ก้อน กลายมาเป็นเตาอัจฉริยะที่ทั้งปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในปัจจุบัน เอาล่ะครับ ไอ้รูปแบบปัญหานำไปสู่ทางออกแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในครัวเท่านั้นนะ แต่มันยังเกิดขึ้นในสเกลที่ใหญ่กว่านั้นมากๆด้วย อย่างเช่นในแวดวงการเกษตร ซึ่งถือเป็นรากฐานอาหารของพวกเราทุกคนเลย จุดเปลี่ยนสำคัญที่เรียกว่าพลิกโฉมการทำฟาร์มไปตลอดกาลเลยก็คือ การมาของเครื่องยนต์ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จากเดิมที่ต้องใช้ทั้งแรงคนแรงสัตว์ ซึ่งมันทั้งช้าแล้วก็เหนื่อยมากๆ เปลี่ยนมาเป็นพลังของเครื่องจักรที่ทำงานได้แบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นี่คือการปฏิวัติประสิทธิภาพของจริงเลยครับ และแน่นอนครับ พอมีทางออกใหม่ มันก็มักจะมีปัญหาใหม่ตามมาเสมอ รถแทรกเตอร์สมัยใหม่เนี่ย โอ้โหทำได้ทุกอย่างจริง ๆ ครับ ประหยัดทั้งแรงทั้งเวลาไปได้มหาศาลเลย แต่ลองมาดูที่ข้อเสียกันบ้างสิครับ ไหนจะเรื่องที่ต้องพึ่งพาน้ำมันตลอด ค่าบำรุงรักษาก็สูงใช่ย่อย แล้วก็ต้องใช้คนขับที่มีทักษะเฉพาะทางอีก นี่แหละครับ คือจุดด้อยของเทคโนโลยียุคปัจจุบัน ที่รอวันที่จะมีคนมาคิดค้นวิธีแก้ไขในขั้นต่อไป เห็นไหมครับ จากเตาในครัวมาสู่เครื่องจักรในไร่นา รูปแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย แล้วมันก็ยังตามเรามาถึงขั้นตอนการถนอมอาหารด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายที่เรียบง่ายมากๆเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้อาหารมันปลอดภัยแล้วก็เก็บไว้ได้นานขึ้น เราลองมาดูเส้นทางการถนอมนมเป็นตัวอย่างกันนะครับ จะเห็นเลยว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันคือการพยายามหาจุดสมดุลที่ยากมากๆเลย ระหว่าง หนึ่ง คือการฆ่าเชื้อเพื่อให้มันปลอดภัย สอง คือการยืดอายุการเก็บให้นานที่สุด และ สาม คือความพยายามที่จะรักษารสชาติเดิมๆของนมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือจะลองดูความท้าทายในการปลูกกล้วยก็ได้ครับ อันนี้ชัดเลย มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ ระหว่างวิธีแบบธรรมชาติดั้งเดิมที่ใช้หน่อ ซึ่งต้นทุนต่ำก็จริง แต่ก็เสี่ยงต่อโรค แถมยังได้ผลผลิตน้อย กับอีกทางคือการก้าวกระโดดทางวิทยาศาสตร์ไปเลยอย่างการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ที่แม้จะต้องลงทุนสูงลิ่ว แต่ผลที่ได้คือผลผลิตมหาศาล แถมยังปลอดโรคอีกด้วย เพื่อที่จะป้อนตลาดได้ทั้งโลก ทีนี้พอเราดูตัวอย่างทั้งหมดนี้มาแล้ว ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับว่า แล้วอะไรล่ะ คือพลังที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ ที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้กันแน่ ถ้าเราสรุปจากกรณีศึกษาทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นพลังขับเคลื่อนหลักๆ อยู่ สี่ อย่าง ที่ทำงานร่วมกันตลอดเวลาเลยครับ หนึ่ง ก็คือปัญหาและความต้องการของมนุษย์เราเอง สอง คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และการค้นพบใหม่ๆ สาม คือปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ต้องการลดต้นทุน ต้องการค้าขาย แล้วสุดท้ายปัจจัยที่ สี่ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวิถีชีวิตของเรานี่แหละครับ และสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำที่สุดเลยก็คือว่า เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันคือกรอบความคิดที่เราจะเอาไว้ใช้มองไปข้างหน้า มองไปสู่อนาคต เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจเลือก หรือแม้กระทั่งสร้างเทคโนโลยีที่เราจะใช้กันต่อไปได้ดียิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองใช้มุมมองแบบนี้ ลองไปวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัวดูนะครับว่า เทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย เอ๊ะมันกำลังสร้างปัญหาอะไรซ่อนเอาไว้อยู่หรือเปล่า และนั่นล่ะครับ อาจจะเป็นคำใบ้ถึงบทต่อไปของวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้